สวัสดีค่ะเด็กๆเจอกันอีกแล้วนะคะ ในหน่วยที่มีชื่อว่าวันขึ้นปีใหม่ค่ะ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เด็กๆจะได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับวันขึ้นปีใหม่นะคะ คุณครูมีเพลงมาฝากเด็กๆค่ะ เพลงที่มีชื่อว่า Jingle Bell ค่ะ ไปฟังกันก่อนนะคะ
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey! Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lank, misfortune seemed his lot. We ran into a drifted bank, and there we got upsot. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey! Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey! Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Yay!
ค่ะเด็กๆฟังเพลงกันจบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับวันขึ้นปีใหม่กันก่อนนะคะว่ามีอะไรให้เราได้เรียนรู้กันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
กิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยวันขึ้นปีใหม่ วันขึ้นปีใหม่ คือวันเริ่มต้นพุทธศักราชใหม่ ตรงกับวันที่ 1 มกราคมของทุกปี กิจกรรมที่ควรรู้และปฏิบัติในวันขึ้นปีใหม่ จะมีกิจกรรมอะไรบ้าง มาดูเลยค่ะ ทำบุญตักบาตรยามเช้า เพื่อเป็นสิริมงคลในวันเริ่มต้นปีใหม่ เพื่อให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต การจัดงานเลี้ยงสังสรรค์สนุกสนานที่โรงเรียน เด็กๆจะห่อของขวัญมาจากบ้าน เพื่อมาทำกิจกรรมที่โรงเรียน โดยการแลกเปลี่ยนของขวัญกันค่ะ เด็กๆได้แลกเปลี่ยนของขวัญกัน และได้กินขนมอร่อยๆที่เด็กๆนำมาจากที่บ้านค่ะ และมีการกราบไหว้ขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ มีการทำการ์ดอวยพร วันขึ้นปีใหม่ โดยเด็กๆสามารถทำการ์ดขึ้นมาเองก็ได้นะคะ เพื่อส่งให้คุณพ่อคุณแม่ หรือพี่ๆน้องๆของเด็กๆ หรืออาจจะเป็นเพื่อนๆก็ได้นะคะ เนื่องในวันขึ้นปีใหม่นี้ คุณครูก็ขออวยพรให้เด็กๆ มีความสุข เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่และคุณครูนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ค่ะเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับวันขึ้นปีใหม่ไปแล้วนะคะ หน่วยนี้แค่นี้ก่อน เจอกันใหม่หน่วยหน้า บ๊ายบายค่ะ